สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูน้ำพริกปลาแซลมอนค่ะ ก็พิเศษหน่อยได้ปลาแซลมอนมา1ชิ้นค่ะ แล้วก็มาในราคาที่ไม่แพงด้วยค่ะ ก็เลยมีเมนูน้ำพริกปลาแซลมอนมาฝากเพื่อนๆ แล้วก็พร้อมกับผักเครื่องเคียงมีทั้งผักต้ม แล้วก็ผักสดมากมาย ทีนี้ก็ตามใจชอบเลยนะคะว่าใครจะชอบผักชนิดไหน เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบค่ะก็จะใช้เป็นหอมแดงมีกระเทียมมีพริกขี้หนูแล้วก็พริกหนุ่มค่ะ แล้วที่บอกไว้ก็คือปลาแซลมอนค่ะ เดี๋ยวเราจะนำปลาแซลมอนไปต้ม ตรงนี้เราก็ต้องเติมน้ำปลาร้าลงไปนิดนึงค่ะ จากนั้นก็ต้มไปจนกว่าปลาแซลมอนจะสุกค่ะ เมื่อปลาแซลมอนสุกแล้วเราก็จะพักให้เย็นแล้วก็จะแกะเนื้อปลาค่ะ แล้วก็แยกก้างออกนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็ใช้เป็นผักชี ใช้เป็นผักชีไทย แล้วก็ผักชีฝรั่งค่ะ ตรงนี้ก็ซอยผักชีไว้ก่อน เดี๋ยวเอาไว้ใส่ในตอนท้ายค่ะ และขั้นตอนนี้ค่ะ เราก็จะมาคั่วให้สุกเลย คั่วมีอะไรบ้างนะคะ มีพริกหนุ่ม มีพริกขี้หนู มีกระเทียม มีหอมแดงค่ะ ถ้ากะปริมาณไม่ได้นะคะ ให้เพื่อนๆใส่ในปริมาณที่เท่าๆกันค่ะ แต่ความเผ็ดนะคะ ถ้าชอบเผ็ดมากๆก็ใส่พริกขี้หนูลงไปอีกค่ะ ตอนนี้เราก็คั่วค่ะ คั่วใช้เป็นไฟกลางค่ะ ไฟกลางนะคะ คั่วไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะสุกค่ะ เมื่อสุกแล้วค่ะ มาเริ่มขั้นตอนต่อไปเลย ขั้นตอนนี้ก็ตั้งครกค่ะ ใส่ทั้งหมดที่สุกแล้วลงไป แล้วเราก็จะตำให้ทั้งหมดเนี้ยละเอียดค่ะ และไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็รวบรัดตัดภาพมาให้เพื่อนๆดูที่ความละเอียดที่เท่านี้ค่ะ ก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่เป็นเนื้อปลาแซลมอนลงไป ก็แกะเอาก้างออกนะคะ แยกก้าง จากนั้นก็ตำต่อค่ะ ตำให้ทั้งหมดเข้ากัน แล้วก็ตำให้เนื้อของปลาแซลมอนนะคะ ละเอียดคลุกเคล้าเข้าไปกับเครื่องทั้งหมดเลยค่ะ และเราก็จะเอาความละเอียดของน้ำพริกทั้งหมดที่เท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงรสชาติกัน ต่อไปค่ะ อย่างแรกเราจะใส่น้ำปลาร้าที่ต้มกับปลาแซลมอนเมื่อกี้นะคะ ลงไปค่ะ ต่อไปค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาว ในขั้นตอนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆจะต้องปรุงไปและชิมไปค่ะ แล้วก็ใส่เป็นผักชีลงไป แล้วก็ตำคลุกเคล้าค่ะ ให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ แล้วก็ชิม เมื่อชอบรสชาติได้อย่างที่ตัวเองแล้ว แต่วันนี้แอดมินจะไม่ใส่น้ำปลานะคะ เพราะว่าเราได้ความเค็มของน้ำปลาร้าแล้ว ถ้าขาดน้ำปลาร้าเราก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปได้อีก ถ้าเพื่อนๆชอบน้ำพริกที่ออกจะมีน้ำหน่อยนะคะ ก็เติมน้ำปลาร้าลงไปได้อีกค่ะ หรือว่าน้ำปลาร้าพอแล้วเราต้องการความเค็มแค่นี้นะคะ ก็เติมน้ำต้มสุกลงไปก็ได้ค่ะ และส่วนใครที่ชอบผงปรุงผงชูก็สามารถใส่ได้เลยค่ะ ในขั้นตอนของการปรุงรสชาติค่ะ จากนั้นเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันค่ะ ก็เห็นผักเครื่องเคียงนะคะ ถ้าชอบผักอะไรก็จัดเต็มเลยค่ะ วันนี้มีความพิเศษก็คือผักเราได้เป็นผักไชยามาค่ะ ก็คือผักผงชูรสนะคะ คะน้าเม็กซิกันค่ะ ก็นำเขามาลวก แล้ววันนี้เราจะรับประทานกับน้ำพริกปลาแซลมอนของเราด้วยค่ะ แล้วก็มีทั้งผักชีแตงกวานะคะ ครบเลยค่ะวันนี้ ค่ะตกแต่งข้างบนด้วยผักชีเล็กน้อยค่ะ แล้วก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ กับวิธีการทำน้ำพริกปลาแซลมอนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ กับวิธีการทำน้ำพริกปลาแซลมอนที่ช่องอร่อยแบบบ้านๆทำให้เพื่อนๆได้รับชมในวันนี้ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหาร วันนี้แอดมินต้องไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ